สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวทีวีแมกกาซีนฉบับที่ 379 นั่นเอง สำหรับทีวีแมกกาซีนฉบับนี้นะครับก็ยังคงแถมการ์ดอุลตร้าแมนเหมือนกับเล่มที่แล้วเลยนะครับผมแต่ความพิเศษของฉบับนี้เนี่ยจะแถมเป็นใบ promo อุลตร้าแมนเลเซอร์แบบที่ 16 นะครับซึ่งเป็นการ์ด promo เลเซอร์แบบสุดท้ายที่ปล่อยมาเลยนะนอกจากใบ promo เลเซอร์แบบที่ 16 แล้วก็ยังมีใบ promo ธรรมดาแบบอื่นๆให้ลุ้นอยู่ในนี้ด้วยนะโอเคนั้นเราไม่รอช้าไปดูรายละเอียดของหนังสือกันเลยนะครับมาครับผมเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้ทีวีแมกกาซีนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นสีแดงนะตามด้วยตัว ultraman แล้วก็เซตตอนนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าหน้าปกของหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมาแปลกกว่าหน้าปกหนังสือเล่มอื่นๆเลยนะครับตรงที่เขานำฉากในอุลตร้าแมนมาเลยนะครับเนี่ยนำมาทั้งพื้นหลังเลยนะครับพื้นหลังเป็นท้องฟ้าเป็นตึกเป็นพื้นดินโอ้โหสวยมาก นะฉากนี้ก็เป็นฉากในซีรีส์อุลตร้าแมนตอนที่ 39 นะครับซึ่งเป็นตอนจบนั่นเอง สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็ถัดลงมานะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าฉบับนี้สุ่มหาการ์ดเลเซอร์หมายเลข 16 นะครับซึ่งเป็นใบเลเซอร์ใบสุดท้ายนะครับที่ทุกคนรอคอยนั่นเอง มาด้านนี้นะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์อุลตร้าแมนแบบซองกำลังฮิตนะครับรีบสะสมด่วนนะครับผมตรงนี้ก็เขียนว่าฉบับที่ 379 นะครับตามด้วยรายละเอียดต่างๆของนิตยสารเล่มนี้นะ โดยรวมหน้าปกคือสวยนะเล่มนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ ในส่วนของสารปกนะครับก็จะเขียนว่า TV Animation Magazine ฉบับที่ 379 นะครับสารปกเล่มนี้ก็เป็นหน้าของเซตตอนนั่นเอง มาดูด้านหลังกันด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับโฆษณาผ่านไป มาเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ชึบนี่เปิดมาแล้วก็จะพบกับโปสเตอร์อีกเช่นเคยนะครับรอบนี้ก็จะเป็นลายนี้นะ นี่ลายของ เหล่ายอดมนุษย์อุลตร้าแมนนะครับผม นี่ตั้งแต่อุลตร้าแมนจนถึงอุลตร้าแมนเอ็กตีเลยนะครับ นี่สวยงามมากๆด้านหลังนะครับก็จะเป็น โฆษณาตัว box set นะครับผมที่ให้สะสมสติกเกอร์ไปแลกนะก็มีทั้ง laser card box set นะครับซึ่งเป็นกล่องสีแดงนะแล้วก็ photocard box set นะครับที่เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับผม นี่ สวยงามทั้ง2กล่องเลยนะบอกเลยว่าแฟนๆอุลตร้าแมนต้องเก็บแลกให้ได้ทั้ง2กล่องเลยนะครับ มาเรามาเปิดดูด้านในกัน เปิดมาก็เจอกับมาไรเดอร์ก็อตชาร์ดนะครับอันนี้ก็ก็อตชาร์ดก็อตชาร์ดรัวๆ ก็อตชาร์ดนี่มี Legend ด้วยนะครับ โอ้นี่ร่างพิเศษในตอนพิเศษ หน้านี้ก็ Legend เต็มๆเลยนะครับ มี ขบวนการ King o g e r ตามด้วยอนิเมะต่างๆนะครับใครอยากอ่านรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้เต็มๆก็ไปซื้อมาอ่านกันได้นะครับเล่มละ60 บาทเท่านั้นนะ เปิดไป เปิดมาหน้านี้นะครับเราก็จะพบกับงานหนังสือกับงาน Wonder Festival นะครับซึ่งเป็นภาพบรรยากาศต่างๆภายในงานนะงานนี้เนี่ย ก็จะแถมเป็นการ์ด promo แบบที่ 17 ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อยกลังนะ นี่ซึ่งผมก็ไปงานนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ไม่ได้ซื้อยกลังนะครับเพราะว่าไม่มีงบนะครับ นี่ภาพบรรยากาศในงานนะ แล้วก็มี Master Rider Fight ด้วยนะครับครบรอบ 20 ปีนะเป็น spin-off พิเศษนะครับ ผ่านไปโฆษณาของเล่นมากมายนะครับเบเบดก็มา เกมนะครับผม บทสัมภาษณ์นะครับเกม แล้วก็ Star Wars นะครับ แล้วก็มาเป็นของเล่นจากซีรีส์ Master Rider God Charge นะครับผมนี่เยอะแยะมากมายเลยขายของแบบจัดเต็มนะครับ หมดแล้วนะครับผมสำหรับเล่มนี้ มาถึงช่วงลุ้นการ์ดกันแล้วนะครับเราก็มาลุ้นกันนะว่าจะได้ใบเลเซอร์ promo แบบที่ 16 หรือไม่นะครับแต่ถึงไม่ได้ใบเลเซอร์แบบที่ 16 ผมก็ไม่ได้ซีนะแค่อย่าซ้ำกับที่ผมมีก็พอนะครับ มาครั้งนี้ซื้อมาเล่มเดียวเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เดี๋ยวดันการ์ดลงไปก่อน เดี๋ยวฉีกไม่ได้ มาครับทุกคน ชืบ มาลุ้นกันเลยนะครับ เราจะได้ promo แบบที่เท่าไหร่กัน 3 2 1 ชึบโอ้โหได้เป็น promo แบบที่ 10 มานะครับ ก็ใบนี้ผมก็ยังไม่มีนะ ถึงไม่ได้เลเซอร์แต่ก็ไม่ได้ซ้ำนะครับ โอเคเลยนะนี่ใบ promo แบบที่ 10 นะครับก็จะมีตัวของ ultraman ultraman โซฟี่นะครับ แล้วก็มนุษย์ดาวบันตันเซตตอนพิกมอนแล้วก็เรดคิงนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับผม สวยครับสวย ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวทีวีแมกกาซีนฉบับที่ 379 นะครับโดยรวมเล่มนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับทั้งในส่วนของหน้าปกแล้วก็ตัวการ์ดที่แถมมานะโดยเฉพาะการ์ดที่แถมมาเนี่ยบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดที่จะเก็บให้ครบ 17 แบบเลยนะครับสำหรับใบ promo นะ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย